ก็จะหมุน แต่ถ้าผมยกไฮดรอลิกขึ้นนะฮะนี่คือแกนไฮดรอลิกผมยกไฮดรอลิกขึ้นนะฮะ นี่ ผมยกไฮดรอลิกขึ้นเห็นไหม สายพานมันหย่อนฮะสายพานมันหย่อนฮะ สายพานมันหย่อนเนี่ยเราจับได้เลยฮะไม่อันตรายฮะ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิว การทำงานของรถไถดัดแปลงนะครับทุกคน สวัสดี FC คนใหม่ด้วยแล้วก็ FC คนเก่าด้วยนะครับสำหรับ FC คนใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาดูพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะว่า คอนเทนต์ของพรรธน์พลคนรากหญ้านั่นคืออะไรนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่นะรถไถนาเดินตามนะครับมาดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับแบบนี้นะครับทุกคน นี่ จากเดินตามธรรมดานี่แหละนะครับกลายมาเป็นนั่งขับแบบนี้ แล้วก็พัฒนามาสู่การ มีโรตารี่หรือว่าจอบหมุนให้เหมือนกับรถไถใหญ่คูโบต้านั่นเองนะครับด้วยฝีมือของคนไทยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการทำงานของเจ้ารถไถดัดแปลงคันนี้ว่าติดตั้งจอบหมุนหรือว่าโรตารี่ดัดแปลงแล้วจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับจะทำงานด้อยกว่าคูโบต้ารุ่นพี่ๆอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ารถคันนี้แล้วกับโรตารี่แบบนี้จะมีลักษณะเป็นหลักการเป็นอย่างไรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาท่านทุกคนไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับไปกันเลย มาดูกันเลยนะครับทุกคนเริ่มตั้งแต่ โครงรถไถเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับ FC ท่านใหม่นะฮะโครงรถไถนี้ทำมาจากโครงรถไถของอะไรอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือทำมาจากโครงรถไถนาเดินตามนะซึ่งมีแขนยาวออกไปทางด้านหลังแล้วก็ล้อก็เป็นล้อแบบนี้ถ้าเป็นล้อวิ่งทางเรียบถ้าเป็น วิ่งในนาก็จะเป็นล้อเหล็กนะครับทุกคน นี่โครงนี้เป็นโครงของตราช้างนะครับ KD 29R นะครับเป็นแบบ6เพลานะก็ช่างได้เอามาดัดแปลงจริงๆแล้วรถคันนี้เป็นคันเดิมนะเป็นโครงของ เป็นโครงของอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วแหละ แต่ทีนี้ผม มาเปลี่ยนเอาโครงช้างเหล็กนะครับ เพราะว่าโครงช้างเหล็กนี่เป็นโครงที่มีความแข็งแรงมีเพลาเยอะนะฮะผมก็เลยเอามาเปลี่ยนนะครับทุกคนรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ขับเคลื่อนด้วยตัวเครื่องยนต์ 9.5 นะครับ คันนี้เป็น 9.5 ก็คือคูโบต้า ET 9.5 หรือว่า 9 แรงครึ่งนะฮะแต่จริงๆ ถ้าเป็นรถไถนาเดินตามธรรมดาเนี่ย ก็คือจะไถได้ แต่ว่าตอนนี้มาดัดแปลงเปลี่ยนเป็นรถไถนั่งขับแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้า ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์นะ ถ้าทางที่ดีนะครับ ถ้ามีทุนก็จะ อย่างขั้นต่ำเลย ถ้าเป็นยันมาก็ 115 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นคูโบต้าก็จะเป็น 115 หรือ RT 120 นะฮะ จนไปถึง 180 นะ ถ้ามีทุนพอนะทุกคน การ ดัดแปลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปทรงก็จะมี อันนี้ก็คือตัวใบมีดด้านหน้านะครับ control ด้วยระบบไฮดรอลิกนะทุกคนนี่เห็นไหม นี่คือระบบไฮดรอลิกชุด 40 เซนติเมตรนะฮะเป็นชุด 40 เซนติเมตรนะครับนี่ แล้วก็ control ด้วยระบบไฮดรอลิก 2 แกนนะครับนี่ตัวนี้ไฮดรอลิก 2 แกน ตัวนี้ก็คือ control ตัวหน้านะฮะตัวนี้คือ control ตัวหลังนะครับนี่ ไฮดรอลิก 2 แกน แบตเตอรี่นี้เอาไว้สำหรับใช้ไฟส่องสว่างนะฮะ มีพวงมาลัยบังคับซ้ายขวานะปกติเหมือนเดิมนะฮะ นี่อันนี้คือไฮดรอลิกตัวหลัง อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับของผมนี่คันของผมนี่จะเป็นไฮดรอลิกรุ่นระบบการทำงานของเจ้าจอบหมุนหรือว่าโรตารี่นะครับทุกคน ก็ผมจะใช้วิธีใช้สายพานนะครับ สายพานเบอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความยาวของ มูเล่กับมูเล่ตัวจากโครงเกียร์กับมูเล่ของเจ้าโครงจอบหมุนนะทุกคน นี่เขาใช้วิธีใช้ร่องที่3นะฮะเพราะว่ามูเล่เนี่ยก็จะมี3ร่องนะฮะ2ร่องแรกนั่นก็คือใช้สำหรับขับเคลื่อนมาจากตัวเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์1สูบ แล้วก็ตัวที่3ก็คือตัวนอกนะก็ใช้ขับเคลื่อนตัวปั่นโรตารี่นะฮะ ก็คือหลักการง่ายๆนะฮะทุกคนก็คือว่าถ้าเราวางโรตารี่ลงนะฮะเราวางโรตารี่ลงสายพานมันจะตึงสายพานตึงปุ๊บ จอบหมุนนะฮะจอบหมุน พวกลูกปืนนี่ก็จะทำงานนะแต่ถ้ายกไฮดรอลิกขึ้นนะฮะยกไฮดรอลิกขึ้นยกตัวนี้ขึ้น สายพานมันหย่อน สายพานมันหย่อนปุ๊บพวกตัวจอบหมุนตัวนี้มันก็จะหยุดการทำงานนะครับทุกคน นี่คือหลักการง่าย ๆ ของโรตารี่ของรถไถดัดแปลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ทดสอบให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ว่าหลักการการทำงานจะจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ โรตารี่จะหมุนแล้วเพราะ ว่าสายพานมันตึงนะสายพานตึงโรตารี่ก็จะหมุน แต่ถ้าผมยกไฮดรอลิกขึ้นนะฮะนี่คือแกนไฮดรอลิกยกไฮดรอลิกขึ้นนะฮะ นี่ ผมยกไฮดรอลิกขึ้นเห็นไหม สายพานมันหย่อนฮะสายพานมันหย่อนเห็นไหม สายพานมันหย่อนเนี่ยเราจับได้เลยฮะไม่อันตรายฮะสายพานมันหย่อน เจ้าตัว จอบหมุนนะฮะเจ้าตัวจอบหมุนอะใบมีดอะมันก็จะหยุดเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ เจ้าตัวนี้มันก็จะหยุดนะฮะทุกคนไม่เป็นไร เพราะว่า แต่ถ้าเกิดว่าผมทำงานนะครับ ผมใช้ ตัวนี้นะลงนิดนึง ค่อยๆลงฮะนี่มันก็จะหมุนฮะ เนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ จะหมุนฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปทดลองตีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เจ้ารถไถคันนี้จะตีดินนะฮะนี่ จะตีให้ดินให้โชว์บริเวณนี้นะครับ ก็ ไถนาไว้แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ย แต่ก่อนที่จะไปตีนะผมจะให้ดูตรงนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้เป็น ใบนี้ใบใหม่เลยนะทุกคนเห็นนะใบยังใหม่เลยนะครับเนี่ย ยังไม่เคยผ่านการตีดินมาเลยนะ เดี๋ยวจะให้มาดูฝั่งนี้ จะให้มาดู ตรงนี้เลย เนี่ยกระดาษยังอยู่เลยนะนี่นะตราเงานะนี่ใบตาเงาเลย ยังใหม่เลยนะครับทุกคนนี่ยังใหม่อยู่เลยนะ นี่ขนาดดินแข็งนะครับ ทุกคน ถ้าดินอ่อนนะผมว่ามันน่าจะปั่นจะง่ายกว่านี้นะ เลยยำกด นี่มันก็ตกได้ ตกได้ไม่เป็นไร เราก็หยิบมาใส่ได้เหมือนเดิมนะ ไม่เป็นไร นี่มาดูผลงานนะ นี่ฮะ นี่คือผลงาน โอ้ มีหอยด้วย มีหอยขึ้นมาด้วย นี่คือผลงานฮะ นี่เป็นไงฮะทุกคน อเนกประสงค์จริงๆ ฝุ่นตลบ แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือเครื่องมันเล็กไปนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเครื่องมันสักอย่างที่ผมบอกว่า 120 ขึ้นไป หรือว่า 140 นะกำลังเครื่องมันจะสามารถที่จะฉุดนะ ฉุดเจ้าโรตารี่ไปได้นะแบบ สบายๆเลยนะ เพราะว่ามันต้องเครื่องคันนี้มันต้องกินกำลังหนึ่งกำลังของตัวเครื่องมามูเล่มันก็กินกำลังหนึ่งต่อแล้ว แล้วก็มากินต่อที่2นะต่อที่2จากสายพานแล้วก็ต่อที่3ต้องก็คือ พาน้ำหนักทั้งหมดของเจ้ารถคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวรถก็ดีหรือว่าน้ำหนักตัวโรตารี่นี่ก็ดีนะมันเลยทำให้เครื่องที่มีกำลังน้อยนะ ไปได้นิดเดียวนะถ้าเอา155หรือ140มาใส่โอเคเลยแจ๋วได้เลยนะทุกคนครับคันนี้ถ้าใครสนใจนะติดต่อผมได้เลยนะวันนี้คันนี้ผมขายนะทุกคนมีอุปกรณ์3ชิ้นใบมีดด้านหน้าโรตารี่พร้อมด้วย ผานไถ3ใบนะครับทุกคนครับ นะรถเล็กทำได้ถึงขนาดนี้ผมถือว่าก็โอเคนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถของเราเองเราสามารถที่จะวิ่ง2รอบ3รอบก็ได้นะฮะถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับรถคูโบต้ารุ่นใหญ่ๆนะมันก็คงจะ เปรียบเทียบกันไม่ได้นะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ